สวัสดีค่ะ วันนี้จอมแจมนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถตัว Z นะคะ ซึ่งเป็น All New Isuzu ปี 2022 เลยค่ะ หลายๆคนนะคะก็ได้เห็นโฉมหน้าของตัวรถนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะก็จะเป็นตัว Double Dimension นะคะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ 2 ชั้นค่ะ ดีไซน์เป็นแบบเขี้ยว 2 ชั้นนะคะ จุดเด่นก็สัญลักษณ์ Isuzu นะคะ ดูโดดเด่นมากเลย รุ่นนี้นะคะอยากจะบอกว่ามาพร้อมกับตัวไฟนะคะ เป็นแบบ LED ให้นะคะ เป็นระบบ bi-beam projector ให้นะคะ พร้อม Daylight นะคะ ตัวไฟ Daytime นะคะ ให้มาด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ คู่กับไฟเลี้ยวให้นะคะ เป็นตัวระบบไฟ LED เช่นเดียวกันนะคะ รถสีขาวแบบนี้นะคะ จะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะคะ ในส่วนของตัว Space Cab รุ่นตัว Z นะคะ มาดูล้อกันดีกว่าค่ะ ล้อของรุ่น Z นะคะ จะคล้ายลายคล้ายๆกับตัว LDA เนาะแต่ว่าตัวเนี้ยจะต่างกันตรงที่ ลายล้อตัว Z นะคะ จะเป็นสีแบบ two tone นะคะ เป็นล้ออลลอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีโลโก้สีแดงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โอเค รุ่นนี้นะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ในรุ่นของตัว Z นะคะ มือจับก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถเลยแบบนี้ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะสำหรับตัวไฟท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ จะไล่ layer เป็นสี 2 ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็โชว์ตัวระบบไฟเบรกนะคะ เด่นชัดแน่นอนนะคะ ดูคมสวยมากนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Isuzu D-Max ให้ด้วย รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ พร้อมมือจับสีเดียวกับตัวรถเปิดท้ายแบบนี้นะคะ โอเค จุดเด่นหลักๆ เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะคะ ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะคะ ให้สังเกตที่โลโก้ด้านล่างแบบนี้นะคะ จะบอกชื่อรุ่นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Z นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว LDA จะไม่มีตัว Z นะคะ ส่วนกันชนท้ายตัวนี้จะให้มาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นแบบเข้ารูปแบบนี้นะคะ มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบแคปเป็นแบบเปิดได้นะคะ นี่กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับภายในสำหรับครอบครัวเล็กๆเนาะก็สามารถซื้อรถนะคะ เป็นแบบรุ่นแคปได้เลย เพราะว่าเป็นตัวใหม่เนาะแล้วก็กว้างมากนะคะ คอนโซลหน้านะคะในส่วนของการตกแต่งก็จะเป็นในส่วนของวัสดุตกแต่งสีเทาดำนะคะ ตัดกับโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับพวงมาลัยนะคะ ที่พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเดินด้ายสีขาวนะคะ ตัดกับตัวสีโครเมียมแบบนี้ และก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เพิ่มเป็น cruise control ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัว multifunction ปุ่มเปิดเสียง ปิดเสียงนะคะ รับสายวางสายนะคะ ในตัวของพวงมาลัย ซึ่งจะ ลิงก์กับตัวหน้าจอระบบสัมผัสตัวนี้ขนาด 7 นิ้วนั่นเองนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ อยากจะบอกว่าสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วเนาะก็คือรักสุขภาพของลูกค้าไปอีกนะคะสำหรับในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่า เบาะให้มาเป็นแบบเบาะหนังคูลแม็กให้เลยนะคะ ซึ่งจะ ระบายความร้อนเนาะไม่เก็บความร้อนนะคะ ลูกค้าโอเค ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะก็จะเป็นที่เก็บแม่แรงนั่นเองนะคะ นี่อยู่ด้านหลังเบาะแคปอีกช่องหนึ่งก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะว่างอยู่ ลูกค้าสามารถเก็บของได้นะคะ รุ่นนี้เราก็จะมีเบาะแคปแถมให้ด้วยนะคะ ในส่วนของแคปด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า ซื้อแคปแล้วจะสามารถ นั่งได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้อยากบอกเลยว่านั่งได้แน่นอนตอบโจทย์ครอบครัวคนที่มีจำนวนน้อยนะคะ 3-4 คนก็นั่งได้โอเคสำหรับรุ่นตัว Z ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เป็นตัวท็อปสุดนะคะในสำหรับรุ่นตัวต่ำหรือตัวเตี้ยที่เรียกติดปากกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับตอนนี้ที่มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็จะเป็นโปรดาวน์น้อยนะคะ หรือโปรผ่อนน้อยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกตามใจได้เลยนะคะ เซลล์จัดให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จอมแจมก็จะมารีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นก็ทักข้อความเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ